ว่า ไม่สามารถจะเจรจาก็คือ เจรจาล้มเหลว ล้มเหลวนะครับถึงว่าสิ ขานั้นเขาเงียบกริบนะครับ <laughs> ผู้รู้เงียบกริบนะครับเงียบกริบไปเลยนะ ถือว่าไม่สำเร็จ ทำภารกิจไม่สำเร็จ ทำภารกิจไม่สำเร็จก็ต้อง เข้าสู่โหมดเดิมนะครับ ลุย มันมีทางเลือกแล้วนี่ใช่ไหมล่ะไม่มีทางเลือกก็ต้องชนนะครับ นะเพราะฉะนั้น มันมีกำหนดของมันอยู่แล้วนะเออ อ่าเขาขีดเอาไว้แล้ว เอฟ ซี เขาขีดเอาไว้แล้ว ว่าให้เป็นแบบไหนเป็นยังไงไปยังไงเขาขีดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่แหละ เอฟ ซี ลุ้นแหละคำนี้ เต็มที่แล้ว เพราะว่า เขาน่าจะให้โอกาสมาแล้วนะครั้งหนึ่งนะครับเขาให้โอกาสมาแล้ว เออแต่เขาก็ยังติดใจว่าเอ้ยอยากได้โอกาสอีกนะอยากได้โอกาสอีกแต่โอกาสนั้นมันก็คงไม่มาบ่อย เออไม่มาบ่อย ก็เลยต้อง นี่แหละ เอฟ ซี นะ อ่าก็ว่ากันแล้วว่า สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถจะ ทำตาม ที่ อ่าประชุมกันไว้นะว่าจะต้องเลื่อนไปให้ได้ สรุปแล้วก็ไม่ได้เลื่อนนะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> ก็ต้องเป็นไปตามกำหนดการเดิมนะครับเออ นะ เป็นไปตามนั้นนะครับ ทักทายนะคุณพิพัฒน์นะครับสวัสดีครับผม เป็นไปตามนั้นแหละครับนะเออ ทักทายก่อนนอนนะครับขอบคุณมากครับผม ก็ เราก็ได้ลุ้นแหละคราวนี้นะเออเราไม่ต้องไปรอแล้วนะครับไม่ต้องไปรอไกลๆแล้วนะ เออสามสิบลุ้นกันแน่นอนเพราะไม่สามารถจะทำอะไรได้มากกว่านี้ ก็โอเคแหละเพราะเขาได้เตรียมการมาพอสมควร เตรียมการเพื่อจะรอรับว่า อ่ามันมีสองทางใช่ไหม ถ้าเลื่อนได้ก็ดีกับเขาแต่ถ้าเลื่อนไม่ได้เขาก็รอรับมือเอาไว้แล้ว อ่ามันมี มันเปิดได้สองหน้าเอาพูดง่ายๆนะ เปิดได้สองทางก็คือว่าทางนี้ถ้าไปไม่ได้ใช้แผนแผนแรกแผน A นะครับ แผน A สำเร็จก็โอเคถ้าแผน A ไม่สำเร็จมาแผน B ครับ แผน B คือเข้าปะทะเลย <laughs> เออนะพุ่งชนครับ ติดคุกไปเลยแล้ว <laughs> อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น นะ อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นมีแค่อย่างดีก็ ไปรออ่ะอยู่ใต้ศาลไอ้อยู่ใต้ศาล เออรออยู่ใต้ ใต้ศาลนะครับ เออ ก็ทำเรื่องเขาก็เตรียมหลักทรัพย์ไว้แล้วนี่นะเตรียมทุกอย่างไว้แล้วนี่ เออ มันมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ มันต้องมีการประกันตัวนะครับ เอฟ ซี มีการประกันตัวมีนู่นนี่นั่นนะครับ อ่าเห็นไหม เขาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแหละ เออเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ตามนั้นเลยนะครับเออเราก็ไม่ต้องไปลุ้นไกลแล้วนะครับเออไม่ต้องไปลุ้นไกล เอาตรงนี้เลย เออ เห็นไหมได้เสียเลยงานนี้นะครับ อืมเพราะเราเราก็รอคอยกันมานานแล้ว เอฟ ซี ก็รอคอยมานานแล้ว อยากจะเห็น ความเปลี่ยนแปลง อ่าอยากจะเห็นว่า เขาได้รับผลบ้าง ที่เขาเคยทำมาเนี่ยเขาอยากเขาก็อยากจะได้เราก็อยากจะเห็นว่าเขาได้รับผลบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะถือไพ่เหนือกว่าทุกคนทุกครั้งเลย ถือไพ่เหนือกว่าทุกครั้งเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เขาจะมาหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักนะครับนะ <laughs> แต่ครั้งนี้การสู้ไม่เหมือนก่อน เออ นะ ครั้งนี้บอกได้เลยว่าการสู้ไม่เหมือนก่อนเพราะว่าอะไรคุณสู้กับระบบ เออคุณสู้กับระบบคุณไม่ได้สู้กับชาวบ้าน เออนี่แหละคือประเด็น เพราะฉะนั้นการสู้เป็นไปตามเป็นไปอย่างที่ พูดง่ายๆว่าสูสีหรือเปล่า <laughs> แอดว่าไม่ค่อยสูสีอ่ะ สวัสดีครับคุณแม่สุมนนะ แอดว่าไม่ค่อยสูสีนะงานนี้นะเอออาจจะ มีการเหลื่อมล้ำกันอยู่แล้วนะครับ เออมีการเหลื่อมล้ำกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับงานนี้ เออถ้า ไม่เลื่อน ก็สู้ตามนั้นเลยนะครับเออ ตามที่เราคาดหวังเอาไว้ก็ถึงว่านะ เอฟ ซี นะ ตอนแรก ตอนแรกก็คิดเอ๊ะทำไม เย็นแล้วเว้ย เออรอตั้งแต่ช่วงเช้าๆมาสายๆมาพอเย็นแล้วเอ๊ะเงียบกิ๊บเอ๊ะทำไมเงียบจัง เออจริงๆเขาต้องออกมาชี้แจงนู่นนี่นั่นอันนี้เงียบแสดงว่าที่เขาทำน่ะไม่ประสบความสำเร็จ อ่า ติดด่านอยู่ค่ะอ๋อป้าจิ๊บนะครับขอบคุณมากครับผม สรุปแล้วนะครับป้าจิ๊บนะ เป็นไปตามเดิมนะครับไม่สามารถจะเลื่อนได้นะ ไม่สามารถจะเลื่อนไปได้ ก็ต้องเข้าสู่ อ่าเบื้องบนนะครับนะ คุณกันนิกานะครับสวัสดีครับผม เข้าสู่สถานการณ์ ก็คือที่คาดหวังเอาไว้นะครับขึ้นสู่ขบวนการเลยนะครับ ก็ แจ้งข้อหาไปนะครับ ก็ว่ากันไปแหละผิดถูก เขาเขามีของเขาพร้อมแล้วนะคุณจะไปแย้งยังไงเนี่ย มันไม่มีข้อแย้งใดๆทั้งสิ้นน่ะ คุณจะหาหลักฐานไปหักล้างได้ไหมไม่ได้อะ <laughs> แอดไม่เห็นช่องทางว่าใครเขาจะไปหักล้าง มันไม่ใช่เป็นเรื่องคดีเหมือนชาวบ้านทั่วไปถูกไหมสามารถจะเอาหลักฐานมาหักล้างได้ถูกไหม อันนี้เขาจะเตรียมอะไรไปหักล้าง ไม่มีแอดไม่เคยเห็นเขาจะเตรียมอะไรไปหักล้างได้ มันหักล้างไม่ได้เลย เออ เขาก็จะถามว่าคุณยอมรับหรือไม่ เออ ถ้าคุณไม่ยอมรับ คุณไปหักล้างไม่ได้ มันมันหักล้างไม่ได้เลย ไม่เห็น เขาเตรียมเอกสารเตรียมอะไรไปหักล้างไม่มีเห็นมี ไม่มี เออว่าถ้าถ้าไอ้ภาพนั้นเป็นของปลอม คุณก็ว่าไปสิเออภาพนั้นเป็นของปลอม เออใส่ร้ายถูกใส่ร้าย คุณก็บอกไปสิถูกใส่ร้าย <laughs> เออนะ มัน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 เป็นภาพของตัวเอง ทุกอย่างเป็นของตัวเอง มันไปหักล้างไม่ได้หรอกนะครับ แอดไม่เคยเห็นมีใครมาหักล้างเรื่องพวกนี้นะครับ เอาหลักฐานเอาเอกสารมาหักล้าง ให้ตัวเองพ้นผิดเนี่ย มันไม่ใช่คดีแบบอย่างอื่นนะ คดีอย่างอื่นมันยังโอเคว่าเอ้ยเราไม่ได้ทำผิดนี่หว่าเราก็หาหลักฐานมาหักล้างได้ อ่า แต่อันนี้คุณจะหาหลักฐานยังไง มันเข้าไปในที่ตรงนั้นทนโทษอ่ะ <laughs> เข้าไปในที่ตรงนั้นทนโทษจะไปหักล้างตรงไหน มันหักล้างไม่ได้ เออคุณก็ยอมรับไปแค่นั้นแหละ มันโอกาสสู้เนี่ยว่ามันน้อยมาก สู้มันไม่เหมือนคดีอื่นๆ คดีอื่นๆมันยังพอสู้ยัง ยังมีโอกาส เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีหลักฐาน อ่า ชี้แจงได้เนี่ยนะครับ มันยังโอเค แต่อันนี้คุณ มันจะเอาหลักฐานจากไหนมา ที่ก็ที่ของเขา <laughs> เออ คุณเข้าไปนี่คุณก็โดนเต็มๆอยู่แล้ว คุณเข้าไปนี่คุณผิดเต็มๆอยู่แล้ว เออ คุณจะเอาหลักฐานมาหักล้าง มันไม่ได้เลยเนี่ย ขาดเจตนาก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้นะครับ อืม ใช่ครับผมนะสู้มันชนะยาก บอกได้เลยยากยากแอดมองไม่เห็นทางเลย คุณจะเอาข้อไหนมาหักล้าง มันไม่ได้เลย มีแต่มีแต่ยอมรับไปแล้วก็บอกว่า เอ่ออาจจะว่า ก็ยอมรับอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง จะว่าขาดเจตนาก็ไม่ใช่คำว่าขาดเจตนาเนี่ยมันต้องดูว่า ถ้าคุณเข้าไปแป๊บเดียวแล้วออกมาเนี่ยเอ่อคุณไม่ได้ตั้งใจเนี่ย คุณเข้าไปแล้วรีบออกมาเนี่ย อันนี้โอเค แต่คุณไปทำจนโอ้โหเสร็จไปเป็นช่วงๆเสร็จไปเป็นอย่างๆ อันนี้มันตั้งใจเลยนะไม่ได้เจตนาได้ไง ไม่ได้ขาดเจตนาเราตั้งใจ นะมันก็ต่างกันไหมล่ะ ต่างกัน นี่ไงนะครับ เอฟ ซี มันชัดเจนกว่าไง เออ คดีอื่นๆนะโอเคอยู่นะ เข้าใจอยู่ว่าคุณจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงมันได้นู่นนี่นั่น แต่อันเนี้ยเรื่องนี้นะไม่มีทาง เข้าสู่กระบวนการแล้วมันต้องยอมรับสภาพอย่างเดียว แล้วก็ยอมรับสารภาพไป อ่า ให้เขาว่าไป มันสู้ได้แค่นั้นเอง เออ จะไปบอกว่า อุ้ย ขอเมตตานะ ขอความเป็นธรรมนะ โอ้โห ถ้าอย่างเงี้ย นายทุนทั้งหลายเขาขอความเป็นธรรมหมดเลย <laughs> เขาก็อยากได้ความเป็นธรรมเหมือนกันนายทุนน่ะ นะ เออ รู้ก็รู้อยู่นะครับ คุณสมรนะครับ สวัสดีครับคุณมามด้วยนะครับ ใช่ มันไม่ใช่คดีฆ่ากันตายนะ มันคนละคดีกันนะครับ คุณจะไปหาหลักฐานมาลบล้างกันมันหาไม่ได้ มันไม่ใช่ไง เนี่ยมันคุณย่าวไอ้ก้าวย่างเข้าไปเนี่ยนะ ก้าวเข้าไปในที่เขานี่คุณก็โดนแล้ว เออ โดน โดนไปส่วนหนึ่งแล้ว แล้วยิ่งคุณไปดำเนินการตรงนั้นเนี่ย โอ้โห <laughs> ไม่มีหนทางแก้ไขนะครับ บอกตรงว่ามันเจตนาและตั้งใจแล้วก็ทำมาหลายวันเนี่ย เออ มันทำต่อเนื่องด้วย ไม่มีอ่ะ ไม่มีคุณจะเอาข้อแก้ข้อกล่าวหาให้ได้เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลย ตอนนี้เขาพยายามจะสู้ เขาพยายามจะ อ่า เข้าหาคนนู้นคนนี้นะ เพื่ออะไร เพื่อจะยืนยันในตอนแรกของเขา เขาจะอาศัยสู้ตรงนี้นะ เพื่อจะยืนยันตอนแรกของเขาว่า ก็คน อ่า ทีมแรกเข้ามาเนี่ย เขาบอกว่าไม่ผิด ถูกไหม เออ ทีมแรกเข้ามาเขาบอกไม่ผิด นั่นแหละ เขาจะเอาตรงนั้นนะมาหักล้างมาสู้ว่านี่ไง อ่า ทีมแรกเข้ามาเนี่ย ไม่ผิดนะ เขาอธิบายเลยไม่ผิด ไม่เห็นมีความผิดสักอย่าง เห็นไหม นั่นไง เขาจะเอาตรงนั้นนั่นแหละ เขาพยายามมาหาตรงนั้นมาหักล้าง ว่านี่ไง เขาสู้ตรงนี้ เพราะว่าเขารู้ว่าไม่ผิด เขาก็เลยทำยาวเลย เขาว่า <laughs> เออ เห็นไหม แล้วตอนนี้น่ะ ชุดแรกเขาก็โดนตอบสอบสวนอยู่ เอฟ ซี ชุดแรกเขาก็โดนสอบอยู่ ว่าเอ้ย คุณทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า นู่นนี่นั่น มันไม่ผิดยังไง อะไรยังไง อันนั้นพื้นที่ลงนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ พื้นที่ลง แต่พอไม่ใช่พื้นที่ล่ะ เป็นส่วนกลางมาล่ะ อ่า มันต่างกันไหม เอฟ ซี ต่างเลย อืม อันนี้เขาทำทั่วประเทศนะ ก็ทำงานมาทั่วประเทศแล้ว เขาก็รู้ว่าไหนถูกผิดถูกไหมล่ะ เออ เขาก็มาถึงก็ฟันชับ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 เลย เออ มาล่างสำนวนเขียนสำนวนเองขึ้นมาตุ้มตามตุ้มตามเลยทำดีภายในวันเดียวจบเลย ส่งยื่นเลย อ่า ยื่นให้สภ.ดำเนินการเลย เห็นไหม มันเร็วมาก เอฟ ซี นะ ขนาดชุดแรกเขาทำมาเป็นปี เป็นปีไม่ไปไหนมาไหนแต่อันนี้ทำวันเดียวรู้เรื่อง มันต่างกันไหมล่ะ ชัดเจนไหม เออใช่หลักฐานมันทนโทษไงแล้วคุณจะไปแย้งยังไงตรงไหนเนี่ยแต่คุณก็พยายามจะกล่าวว่าชุดแรก ที่ได้ยันมาน่ะ เออยันอันนั้นน่ะ เขาบอกแล้วว่า ไม่ผิด เห็นไหมล่ะ <laughs> เออนะ ปัจจุบันนี้ยันนั้นไม่รู้ไปไหนแล้วพี่นะน่าจะหายไปแล้วแหละเออหายไปแล้ว ยันนั้นน่ะเขาไม่ได้เก็บไว้แล้วล่ะ คุณเคเคนะสวัสดีครับผม นะก็สุดท้ายก็ตามคาดนะครับ เอฟ ซี เอ่อตามคาดตอนเย็นที่เราคุยกันเกริ่นๆเอาไว้ว่า อ่า มันเงียบผิดปกติ อ่าจริงๆเขาต้องขึ้นพูดกับ เอฟ ซี นู่นนี่นั่นแล้วว่า เขาเคลียร์ได้แล้วนะ เออขอยืดระยะเวลาออกไปได้แล้วนู่นนั่นแต่ก็เงียบไงไม่มีคำตอบ อ่าพอสุดท้ายเขาก็มายอมรับว่า ต้องเดินตามปกตินะครับ ไปแบบปกติ <laughs> เออ มันก็มีแปลงที่สามเหรอเกิดขึ้นอยู่ยังไง อันนั้นอันนั้นค่อยว่ากัน นะอันนั้นมันต้องเป็น step สองไปก่อน อันนี้ step แรกอยู่นะครับ อ่าเคสแรกนะแล้วมีเคสสอง นะเคสสองนี่คงอีกไม่นานนี่ ถ้าปักเมื่อไหร่นะครับ เอ ซี ถ้าปักป้ายเมื่อไหร่ นะปักป้ายเมื่อไหร่ก็หมายความว่า เข้าสู่เข้าสู่ข้อพิพาทแล้ว เออเข้าสู่ข้อพิพาทแล้วคุณก็ดำเนินการตาม เข้าสู่กระบวนการแน่นอนเออ ใช่ ยาก ว่าแต่ว่าโดนมากหรือโดนน้อยแค่นั้นเอง เออโดนมากหรือโดนน้อยโดนแต่โดนแน่นอน <coughs> แต่มากหรือน้อยแค่นั้นเอง เออที่ผ่านมาไม่มีใครได้ พ้นเงื้อมือมัจจุราชไปได้ ไม่มี